นี่สีคักๆตัวนี้ครับพี่น้องครับ
หยุดหยุด
เอาได้แม่ลูกตัวเมียไปเลี้ยงครับพี่น้องครับห้าหมื่นสามพันต่อรองเอาส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับเมื่อนี้กะแปดโมงเช้าวันพฤหัสบดีที่สิบหกเดือนมิถุนาปีหกห้านะครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องครับกับนายนุฟาร์มนะครับเด้อเมื่อนี้ เพิ่นมีงัวมาฝากพี่ฝากน้องนี่สาวๆสดๆนี่หลายเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่งัวสาวกับหลายราคาเบาๆนะครับพร้อมกับงัวแม่ลูกอ่าลูกเทพๆนี่หลายตัวอยู่เด้อครับเด้อแล้วก็มีงัวท้องมาให้นี่แหละครับพี่น้องครับก็หลายตัวเช่นกันนะครับพี่น้องครับเอามื้อนี้เลขออกพอดีครับพี่น้องครับสี่โมงแลงนี่รู้เรื่องครับหมานแล้วมาจองงัวแน่นอนไปก่อนเลยพี่น้องครับถือแต่แท้ มื้อนี้เอา พิกัดนะครับสำหรับนายนุฟาร์มกับยุทีบ้านโคกเจริญ ตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนี่แหละตัวใดสิน่าสนสิถูกถูกใจพี่น้องเนาะกะกดไลค์ไว้เลยเดี๋ยวสิพามาเบิ่งกันนะครับพี่น้องราคาถูกใจแน่นอนครับผมก่อนอื่นก็จะไปทักทายกับนายนุก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับนายนุครับมื้อนี้เนี่ยมีถวกระเป๋ามาฝากให้ครับ
แต่บับกระเป๋านี่หลายเลยนะครับเนาะนี่
ครับผม
มินิมินิไห่นะครับอันนี้เป็นงัวสาวน้อยนะครับ
เนื้อสาวน้อยครับ
บ่รู้ว่าจักเดือนหรอครับ ตัวนี้
ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนครับ
หกเจ็ดเดือนนะครับตัวนี้ลูกพ่อได้ครับผม
อันนี้บ่มี ไอ้นี่ครับ
บ่มีข้อมูลสมโนครัวนะครับพ่อ
บ่ บ่มีข้อมูลสมุนครัวครับ
เออนี่นะครับตัวนี้ส้นสูงเห็นในหนูวัดอยู่เด้อครับพี่น้องตัวนี้วัดได้เท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยยี่สิบห้าครับร้อยยี่สิบบวกครับ
ร้อยยี่สิบบวกเด้อครับพี่น้องครับนี่วัดให้แล้วนะครับเนาะสบับกระเป๋าครับผม อ่านี่แหละ ตัวนี้นายหนูเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ้งมุมกว้างๆนะครับเนาะสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับสูงร้อยอ่ายี่สิบบวกนะครับเนาะเครื่องดำจิ้มดำนะครับ ก็ปกติในราคานี่ก็ส่งฟรีให้นะครับเนาะ
ครับส่งฟรีให้คือเก่าครับ
ทั่วภาคอีสานนะครับ
ครับ
นี่เด้อเอาเห็นคักไว้พี่น้องจิ้มดำเดี๋ยวยังไปเบิ้งไทยอีกครับผมนี่แหละตัวแรกฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับเบอร์โทรครับ ไอ ดี ไลน์ครับศูนย์ แปด สอง ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก ห้าครับ เฟซบุ๊กกับนายนุฟาร์มครับผม
อ่ะนี่เด้อครับเด้อ อ่ะสิพาเบิ้งอีกเทียบ่มีปัญหาบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวสิย่างให้เบิ้งอ่าทางไทยทางจิ๋มนะครับเนาะ นี่ ตัวสวยงามน่าเลี้ยงครับงบประมาณหกเดือนนะครับพี่น้องครับนี่งอหน่อยๆนี่เอาสำหรับผู้อ่างบหน่อยทุนหน่อยนะหนูเพิ่นก็มีมาให้คือกันครับผมมาเลือกมาชมเอาพี่น้องครับ นี่ ฮะ หางบ่ดอกบ่แซมนะครับเด้อพี่น้องครับเอาตัวแรกเห็นแล้วนะครับเนาะอ่าตรงไหนบ่ชัดกับโทษถามแม่หนูอีกนะครับเด้อจิ้มดำดีเด้อครับพี่น้องครับ
ครับจิ้มดำซีนมครับนมบ่มีติ่งครับหนังหนาๆ
อ่า จิ้ม นมไม่มีติ่งนะครับ
บือเรื่องมีครับ
อ่ะนี่นะครับเด้อสงสัยตัวไหนโทษถามอีกครับตัวแรกนะครับตัวที่สองบัดนี้
ครับตัวที่สองนี่ครับ
โอ้ตัวที่สองตัวนี้ถือว่าบ่ธรรมดาเลยครับพี่น้องครับเลี้ยวไปบดจัดๆแดงเข้มๆใหม่ๆ
เป็นลูกสาวสติงเล่ครับลุงตัวนี้
ตัวนี้มีใบมีหลอดไห่ด้วยครับพี่น้องครับลูกสาวสติงเลตัวนี้ตัวงามเลยเด้อพี่น้องเด้อยิ้มดำๆบดๆจัดๆลูกสติงเลนะครับเนาะเดี๋ยวให้เบื้องด้านข้างนี่ก่อนพี่น้อง สติงเลเกิดวันที่สิบเอ็ดเดือนสิงหาหกสี่เด้อครับพี่น้องครับเอาไล่เบื้องเอาวันที่สิบเอ็ดสิงหาหกสี่คือมือเกิดนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับเอา ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับนายหนูครับ
ร้อยสามสิบครับบวกลบครับผม
ร้อยสามสิบบวกลบเด้อครับเด้อหนังย่อยๆลูกสติงเล่นะครับพี่น้องครับ อ่านี่เด้อขอบหูดำๆเลยนะครับพี่น้อง ลูกสติงเลเกิดวันที่สิบเอ็ดสิงหาหกสี่ตัวนี้นายหนูเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดสี่สิบสองครับ
สี่หมื่นสองพันนะครับพี่น้องผู้ใดมักเจ้าเนื้อเจ้าหนังแข็งๆนะครับเนาะสวยๆเลย ขาดำลึกนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาเบิ้งอ่าทางหน้าแล้วก็สิเบิ้งทางข้างทางนี้ครับผม นี่ ตัวนี้ลึกๆเลยเด้อพี่น้องครับเนื้อหนังยูยู
หนาลึกโบดดีครับ
จนจนโบดดีนะครับพี่น้องครับ
มาลูกมา
เบิ้งจิ๋มเบิ้งไทยเด้อครับพี่น้อง นี่จิ๋มไทยเงาหางนะครับเนาะ ตัวนี้แขนอันตันดีเลยพี่น้องครับ ฮะ เดี๋ยวสิไล่ให้เบิ้งอ่าทายยางแล้วก็ให้เบิ้งสีชัดๆนะครับเนาะเดินเดินทางนั้นรถเออนี่
มาลูกมา อันนี้ลูก
สี่หมื่นสองพันนะครับพี่น้องครับ อ่ะ ชัดไปครับพี่น้อง นี่ อ่ะ นี่แหละสีดีหลังแตกๆเลยตัวนี้นะครับเนาะ เออนี่ อ่ะเห็นด้านข้างไว้พี่น้อง พยายามจะให้เบื้องด้านข้างชัดๆเด้อครับเด้อ อ่ะนี่ อ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับตัวที่สองตัวที่สามครับผม
ตัวที่สาม
งัวสาวๆสดๆนี่หลายเลยเด้อครับเด้อจังเลือกเบิ่งเอา
ไปลงไป นี่
ตัวนี้เป็นสาวหรือตัวนี้
สาวครับสาวผสมแล้วครับ
ผสมแล้วพร้อมนะครับพี่น้องครับตัวนี้อ่ะเป็นสาวผสมแล้วเด้อครับพี่น้องครับสาวๆสดๆอยู่
ผสมให้แล้วครับ
ตัวนี้ผสมกับ ซี วาย เหมือนตัวนี้พี่น้องครับ นี่ ซี วาย ศูนย์ เก้า หกเด้อผสมไว้ครับตัวนี้ อ่าผสมวันที่สามสิบพฤษภาหกห้ากำหนดคลอดกับ วันที่แปดกุมภาหกหกเด้อครับพี่น้องครับเอา อยากได้ตัวนี้มาเอาครับตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับนายหนูครับ
ร้อยสามห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าเด้อครับเด้อ
ประมาณร้อยสามสิบห้าครับผม
ตัวยาวๆแข็งๆตันๆเต็มๆดีครับพี่น้องนี่เบื้องด้านข้างตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยผสมกับซีไว้ให้แล้วนะครับ
เบิ้งหางครับ
เออเงาหางเปเล็บเสียบเงาหางบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับจิ้มดำๆนะครับเนาะ สาวๆสวยๆนะครับนี่หางบ่ดอกบ่แซมนะครับผม นมตัวนี้มีติ่งบ่ครับผม
บ่มีครับ
บ่มีนะครับอันนี้ผมเหลียวบ่เห็นนะพี่น้องซี่หัวอยู่พี่น้องเอา นี่ สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับ อ่า ตำนี้ขาบทกบถอนครับพี่น้องครับนี่เบิ้งกีบเล็บกันดีๆอยู่เนาะ อ่านี่นะครับ อ่ะให้เบิ้งไก่ๆนั้นนะครับพี่น้องครับหูสั่นหรือหูยาวพี่น้องครับ นี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะยืนดีๆลูกเออ อ่ะเห็นชัดว่าพี่น้องครับเดินดูมุ้งกว้างๆไปน้ำครับผม อ่ะ อ่ะตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อสี่หมื่นเจ็ดพันครับ ตัวต่อไปครับผม
หมายเลขสี่ครับสาวน้อยคือกันครับ
สาวน้อยแดงๆแขนนั้นสั้นอีกแล้วพี่น้องครับ บดจัดๆไอ้จักเดือนแล้วครับนี่
นี่ ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนเนาะพี่เนาะ
เก้าถึงสิบเดือนตัวนี้ลึกๆอ้วนๆตันๆพี่น้องครับอึ้งเปาะเลยเหรอตัวนี้ อ่าลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้ผมมีหลักฐานทางพันธุกรรมครับ
ไม่มีหลักฐานทางพันธุกรรมครับแต่ว่ากะ
เบิ้งเนื้อเบิ้งตัวรถครับ
สวยงามเนื้อหนังหนาๆอยู่ๆคือกันนะครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดมักง้อหุ่นพุ่มๆนะครับเนาะ อ่า โอ้หางพงใหญ่ตัวนี้พี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งเงาหางก่อน ยิ้มดำๆนี่นะครับแผ่นหลังครับผม นี่พวงหางบักใหญ่เลยนะครับผม นมตึกหัวเดี๋ยวเด้อ
นมสี่หัว
จริง นมซีนะครับพี่น้องเอาหนังนั่นหนาๆย่นๆแดงๆตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องครับสาวๆอ่าสดๆนี่แหละครับพี่น้องครับหุ้นแบบนี้สามหมื่นเก้าเด้อครับเด้อพี่น้องเอา นายหนูจัดมาให้เลือกแบบลาจุใจหลากหลายเลยครับพี่น้องครับ นี่เป็นฟาร์มวัวที่ขายดีที่สุดในบ้านโคกเจริญนะครับตอนนี้ <laughs> เพราะว่ามีแต่นายหนูอยู่ผู้เดียวนะครับตอนนี้เนาะ เออ
ไปลูกคือดีละ
เอา กับผู้ใดอยากจะได้แบบไหนถามได้เด้อครับพี่น้องเด้ออยากได้ราคาไหนนะครับเนาะ ตัวนี้ก็เบิ่งแล้วก็งัวสาวคือกันนะครับนายหนู
สาวฟันน้ำนมเลยครับนี่งัวน้อยเด้นี่
ฟันน้ำนมคือ นางคือผู้ใหญ่แท้
นั่งผู้ใหญ่ขนาดเลย
นางผู้บอกใหญ่เด้อครับอันนี้เป็นงัวสาวฟันน้ำนมแขวบ่ทันหลุดนั่นบ่นี่
แม่นครับว่าท่านได้แขวจักเหลี่ยมเลย
เออนี่เด้อครับพี่น้องครับ เอาหางนี่ออกมาแล้ว เออตัวนี้มาเบิ่งลูกพ่อใดบนลึกๆคือกันครับพี่น้องครับ
ตัวนี้บ่มี สามโนขั้วคือกันครับ
ไม่มีสำมะโนครัวเช่นกัน
เบิ้ง ครับเบิ้งเนื้อเบิ้งโตรถ
ตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบกว่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นี่
พวนนะ
ใหญ่ๆยาวๆหยกๆนี่พี่น้องเอา ฟังราคาก่อนนะครับนั่นตัวนี้
สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าเด้อครับงัวสาวยาวโบจัดนะครับเนาะ นี่ อ่ะหูกับเสมอปากพอดีครับพี่น้องครับบนลึกๆแข้งขากำไรดำๆสี่หมื่นเก้าวัวสาวประมาณจักเดือนครับปีเท่าไหร่
ประมาณปีนิดๆนะครับเนาะ
ปีนิดๆนะครับพี่น้องครับว่าเกินปีสองเดือนหรอกพี่น้องครับ
แม่นเพราะว่าแขวเพิ่นบ่ทันโลนอยู่
เออ นี่ยังฟันนมอยู่เด้อพี่น้องครับเนื้อหนังหนาๆเบื้องหนังคอเอาโหลดครับผมนี่ให้ดูหนังคอเลยนะครับเด้อผู้ใดซื้อตัวนี้มือแรงถือเรียกเด้อพี่น้องเด้อที่บอกให้ <laughs> นะครับเนาะบุญสู้กับซื้อแล้วล่ะพี่น้องครับ นี่เด้อจิ้มดำสนิทเลยนะครับโอ้หางใหญ่ๆเด้อตัวนี้ นมนมนมเหลือเบิ้ง มีติงบ่
นมบ่มีติ่งนะครับ
ซีหัวอยู่ดอกพี่น้องเอาบางที่ผมอาจจะเหลียวบ่เห็นปันไหนเด้อพี่น้องต้องถามมาเด้อตัวนั้นตัวนี้มีบ่สำหรับผู้มักนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ สี่หมื่นเก้าเห็นบ่ก่อน
แม่นครับ
สี่หมื่นเก้าเด้อครับตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องตัวนี้เอามาเบิ่งตัวจริงอีกที่ครับผม ตัวต่อไปครับ
ครับมาบานนี้มาหมวด งัวทองครับผม
งวดทองรับประกันทองแท้ๆที่ปะนี่พี่น้องคือตรวจ
ประกันท้องมีคลิปตรวจทุกตัวครับ
นี่
ตัวนี้สาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกนะครับเนาะเอาสีบักตาลสุกนี่แหละพี่น้องอันนี้งวดสาวมีใบมีหลอดไห่นะครับเนาะตัวนี้ท้องกับพอตัวไหนครับ
ท้องกับพริกแดงครับ
พริกแดงนะครับพี่น้องครับนี่ถ้าตัวแม่เขาก็แดงไปแห้งแล้วพี่น้องเอาเอาพริกแดงเข้าไปใส่อีกนะครับเนาะท้องแรกนะครับนี่ ผสมวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์หกห้ากำหนดคลอดกับวันที่ห้าธันวาหกห้านะครับบัวอายุสองปีนะครับในข้อมูลนี่ อ่ะตัวนี้ส้นสูงเท่าไหร่ครับนายหนุ่
วันร้อยสี่สิบครับ
ประมาณร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องครับเอาสาวสดสีดีพร้อมพี่น้องครับ อ่ะพวกกีบรีบนี่บ่มีปัญหานะครับได้เบิ้งไกลๆนี่ครับผม ตัวนี้นายหนุ่บาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าครับ
อันนี้คือว่าทองพริกแดงนะครับทองชัวร์
สี่หมื่นเก้าครับผม
ประกันทองให้ว่าถึงหาหมื่นนี่ครับพี่น้องครับนี่ นี่แหละครับพี่น้อง ตีมดำๆสนิทเลย
ยางก่อนนะลูก
เดี๋ยวให้เบิ้งทายยางครับผมทาเก้าขาเบิ้งไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะนี่ อ่ะสดๆเลย อ่ะหน้าหูสั้นๆนี่แหละพี่น้องหูบ่ยาวเด้อครับผมอ่ะนี่ กีบเล็บนะครับตัวนี้ผู้ใดมักสีแบบบดๆนะครับพี่น้องครับนี่เลยออกสีแดงดำนะครับเนาะ พวงหางบ่ดอกบ่แซมครับผม อ่ะ นมตัวนี้มีติ่งบ่เดี๋ยวผมที่ซ่องเบิ้งให้นะครับ มีบ่พอให้พอแล้วซ่องเบิ้งเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ที่น้ำเบิ้งให้พี่ให้น้องเบิ้ง บางที่อยู่ไกลมันเดี๋ยวเห็นยากแต่ได้พี่น้อง
ครับแม่นแท้งัวสาวแห่งเบิ่งนั่นเพราะว่ามันหด
มันนั่นหดๆเนาะ
ครับบ่
นมมันก็หดๆไหมพี่น้อง
ครับบ่มีดอกครับ
บ่มีดอกที่พี่น้องเนาะ จังได๋เบิ่งเอาถามหมอนะครับเนาะ ตอนนี้บ่มีนะครับเด้อนมสี่หัวอยู่ดอกพี่น้องครับเหลียวเบิ่งแล้ว
ครับแม่นครับ
เออ น้ำเบิ่งนมซื่อๆเด้มันหดนะครับพี่น้องครับ ทางนมสาวซะแล้วพี่น้อง เออ นี่กีบเล็บครับผมเอาตัวนี้ต้องบอกว่าสีสวยเลยนะครับเด้อเอาดูมุมกว้างๆครับพี่น้อง งัวทองชัวร์ๆครับผม ยังมีงัวทองให้อีกครับตัวต่อไปครับผม
ครับนี่ครับ
อ่ะ
วัวท้องตัวที่สองครับตัวนี้
อันนี้น่าจะให้ลูกมาแล้วเนาะแมันบ่
ท้อง ครับอันนี้ได้ลูกหนึ่งครับลูกสองในท้องครับ
ลูก ลูกหนึ่งแล้วครับเด้อตัวนี้ส้นสูงก็ร้อยสี่สิบกว่าแล้วล่ะครับผมตัวตัวใหญ่ยาวอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบกว่าครับ
อ่ะตัวใหญ่ๆยาวๆอันนี้ท้องครับอ่าช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้องนี่ช็อกโกแลตนะครับเนาะ ผสมวันที่เดี๋ยวที่อ่านให้เบิ่งนะครับเด้อ สิบห้ากุมภาพันธ์หกห้า กำหนดคลอดกับยี่สิบห้าพฤศจิกาหกห้านะครับวัวอายุสามปีนะครับเนาะค่าผสม สองพัน นะครับพี่น้องครับนี่เอา นี่แหละเอาหูสั้นๆบดๆนี่แหละครับพี่น้องครับขอบหู ดำเลยนะครับเนาะนี่ส่วนหน้าครับผม อ่ะมาดูด้านข้างด้านนี้ตัวนี้นายโนไอ้วัดเราสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสามครับ
สี่สิบเท่าไหร่ ร้อยสี่สิบสามนะครับพี่น้องครับนี่ยาวๆเลยนะครับ เอาท้องช็อกโกแลตเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไปห้าสิบห้าครับ
ห้าหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้องัวทองตัวนี้ครับผม ห้าหมื่นห้าตำหนิบ่มีคือกันนะครับเนาะตัวนี้
บ่มีครับนมบ่ติงบ่หยังครับ
นมไม่ติ่งนะครับพี่น้องครับ หางกะบ่ดอกบ่แซมครับพี่น้องครับ
มันอ้วนเร็วเลยครับผมบอกว่าได้สองสามมื้อมันอ้วนแล้ว
ดำดำ โอ้นะครับเนาะนี่เบิ่งการยางบ่มีตำหนิขาทุกขาถอนจิ้มดำนะครับเนาะ อ่านี่นะครับเด้ออยากจะได้ตัวนี้มาเลยให้เบิ่งหน้าตาชัดๆไกลๆนะครับเนาะ อ่ะมันจะกินกล่องแล้วพี่น้องครับ อ่ะ นี่นี่นะครับเด้ออ่ะ
สำรวจสำรวจ
สำรวจกล่องพี่น้องเอาตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องตัวนี้ นี่แหละวัวจากนายนุฟาร์มนะครับพี่น้องครับรับรองว่าราคาเกษตรกรนี่จับต้องได้สู้โตแน่นอนครับผม นี่มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะ ตัวต่อไปนะครับหัวหัวโล้น
หัวโล้นครับหัวสาว ท้องแรกครับหัวโล้น
อันนี้ เขาไม่สำนันหรอเพียงไม่ได้เฮ็ดดอกนะ
เขาบ่ได้เฮ็ดครับมันบ่เกิดครับ
เออ ตัวนี้สาวท้องแรกเช่นกันท้องกับมารวย เอส เค ห้าเก้าสี่นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นบัวแดงนวลนะครับเนาะนี่แหละตัวนี้ก็สูงร้อยสี่สิบกว่าแล้วแหละพี่น้องครับ
แมนครับร้อยสี่สิบสามบวกนะครับ
เออ เออร้อยสี่สิบสามบวกตัวใหญ่เลยเด้อครับเด้อตัวนี้แขนแขนเต็มเต็มดีตัวนี้นะครับเนาะสาวท้องแรกหูสันๆเขาหัวโล้นธรรมชาตินะครับมีสำนั่นแหละครับผม ตัวนี้ท้องกับ เอส เค ห้าเก้าสี่ ผสมวันที่ สิบห้ากุมภาพันธ์หกห้านะครับพี่น้องเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับนี่กำหนดคลอดกับวันที่ ยี่สิบสองพฤศจิกา หกห้านะครับพี่น้องช่วงเกี่ยวเข่านี่สนุกกินน้องตะไนครับพี่น้องง้ออยู่นี่
ว่าว่าท้องนี่ขอเบิ่งคลิปได้ทุกตัวนะครับ
ขอดูคลิปได้ทุกตัวนะครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้นายโนเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดได้ห้าสิบห้าครับ
ห้าหมื่นห้านะครับพี่น้องเอานี่แหละเดี๋ยวสิสำรวจทางจิ้มให้เบิ้งครับตัวนี้เป็นเครื่องอมอ่าจิ้มดำขอบแดงๆนะครับเนาะ นม ซีหัวนะครับพี่น้อง นี่แหละหางกะดำๆปื้อๆเลยครับผม เอาการเดินการยางบ่มีปัญหาตำหนิดอกเนาะ นี่แหละครับ
บ่มีครับ
ไม่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ เบื้องด้านข้างด้านนี้พี่น้องครับนี่
หูโพดครับงวดตัวนี้
หูๆเลยนะครับพี่น้องครับ เออ เหลือบกัดบ่พอ นี่นะครับเด้อพี่น้องไปอยากได้หาหมื่นกว่าครับผม นี่ สวยๆเลยเดี๋ยวให้เบื้องอีกชัดๆครับผม อ่ะเดี๋ยวจะพาเบื้องโตต่อไปครับงวท้องหมดเราไปครับนายหนู
ครับบานนี้มาหมดแม่ลูกครับผม
หมดแม่ลูกลูกนี่แม่ตาโตเนื้อหนังดีๆเด้อครับพี่น้องครับนี่
มาแม่เฮ้ย
นี่นะครับเด้อ
มาแม่ละ
มาเร็วมาเร็วหุ่นแลนเก่าโฮมแล้วพี่น้อง เอาเออเดี๋ยว สีเบิ้งตัวใดก้อนนะครับพี่น้องครับ เอาตัวนี้ก่อนวะ เบิ้งตาได้ เนื้อหนังลูกหรอกพี่น้องครับนี่ ลูกแข็งแข็งเบิ้งมันนี่ซ้ำแม่แล้วตินั่น เอาลุกขึ้นลุกขึ้น อ่ะ ลุกขึ้นลุกขึ้นลูกเด้ออ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นเร็ว อึ๊บ อึ๊บ <laughs> มาลูกพี่น้องกำลังนอนอาบแดดอยู่
ไป
เออลุกขึ้นลุกขึ้นเดี๋ยวให้เพื่อนไล่ลุกกันพี่น้อง
ลูกโซ่กันนะลูก พวนนะ
นี่ เดี๋ยวลูกให้เบิ้งนะครับเด้ออันนี้มีใบมีหลอด
อ่ะ ลูกสติงเล่ครับแม่ผสมไว้แล้วครับ
ลูกสติงเลเด้อครับพี่น้องครับตัวนั้นจะจังไปเบิ้งกันเดี๋ยวให้นายหนูเพิ่นไล่มากันก็ได้เอาพอ
ไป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 หา
ไว้ไว้แม่มาท่านนี้ก็ได้พอ
กล้องกันนะลูก
เออ ลูกสติงเลเด้อครับเด้อ
นี
เกิดเมื่อวันที่นะครับเนาะ
่
อ่าวันที่ยี่สิบสี่มกราคมหกห้าเด้อครับเด้อ บัดนี้แม่ผสมกับ อ่ามารวยนะครับพี่น้อง ผสมวันที่ยี่สิบ พฤษภาหกห้ากำหนดคลอดกับยี่สิบเจ็ดกุมภาหกหกเอา
ครับผ่านรอบแล้วครับ
ลูกสติงเลนะครับแม่กับผสมอ่ามารวยผ่านรอบแล้วนี่แหละแม่ลูกเทพเด้อครับพี่น้อง อ่านี่แหละผู้ใดมีงัวไทยอยู่กะเอาพอดีๆใส่ไปครับพี่น้องเนื้อหนังหนาๆเลยตัวนี้เนาะให้ลูกจักตัวเหรอครับ
ลูกแรกครับ
ลูกสองผสมไว้เนาะ
แม่นครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับร้อยสามสิบ
บวกครับ
สามสิบบวกเด้อครับพี่น้องครับลูกอะเกือบเกือบจะซ้ำแม่แล้วพี่น้อง เอาคู่นี้นายหนูเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดหาสิบหาครับ
ห้าหมื่นห้าแม่ลูกอ่าโตแม่เด้อครับพี่น้องครับแล้วก็แม่ผสมรุ่นให้อีกนะครับเนาะ
ครับ
นี่ซื้อสองลุ้นสามเอาเบื้องหนังข้อตัวนี้รถครับพี่น้อง ไม่ใส่ขี้ไหลเลยนี่แหละแม่ธรรมดาให้ลูกเทพเบื้องด้านหางรถครับผมอ่ะ
ลูกเก่งครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับแม่กับบดเด้อครับได้จิ้มดำๆเนี่ยพี่น้องครับให้ลูกเก่งเลยเด้อ นมสี่หัวของแม่ของลูกก็หนึ่งสองสามสี่สี่เด้อครับพี่น้องเอาหางทั้งแม่ทั้งลูก หามื่นหานะครับคู่นี้เนาะบ่มีตำหนินะครับอ่ะนี่ให้เบิ้งส้นหน้าครับพี่น้องครับกำลังหย่ำตังเมเลยนี่
ครับแม่นครับ
อ่ะสวยๆเลยคู่นี้อันนี้บ่มีตำหนิแมันบ่ครับ
บ่มีครับ
เอาพาเบิ้งทายยางจักหน่อยนะครับผม เออ เดิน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 
เดิน
เดินเดินนี่
ไปย่างน้ำแม่กันนะลูก
ยางน้ำแม่บ่มีขาทกขาถอนนะครับเด้อให้เบิ้งทายยางมุ้งกว้างๆครับนี่เบิ้งเอานะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับ สวยๆเลย อ่ะ นี่นะครับคู่แรกนะครับนี่เห็นบ่อ่ะมาเบิ้งตัวจริงอีกที่หนึ่งครับสีแดงดีโพดลูกนี่ อ่ะ คู่ต่อไปน่าหนูจะเอาคู่ไหนครับ
เอาคู่ใดฮะคู่นี้ฮะคู่นี้
เอาคู่ไหนก็ได้ครับผม
คู่ใดก็ได้เอาคู่นี้ก็ได้ครับนี่
เออ เอาคู่นี้ก็ได้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ลูกตัวเมียเช่นกันนะครับพี่น้องครับ
ลูกแรกคือกันครับ
ลูกแรกแดงดีทั้งแม่และลูกนะครับเนาะ โอ้นึกว่าพี่กับน้องพี่น้องครับนึกว่างัวสาวสองตัว
นึกว่าเสา
อันนี้หน้าแม่เขาเด้อครับนี่นี่ลูกตัวแม่นะครับเนาะ
ครับ
ลูกพ่อใดครับ
ลูกโบมีแต่ว่าแม่ผสมตัวนี้ครับ
อันนี้ลูกบ่มีนะครับเด้อจะออกลายแฟนซีจักหน่อยนะครับ
ครับจักลูกไผ่ครับเบิ่งเอาเลย
เออแต่ว่าเด่นขอบหูดำโบดดีโพดนะครับเนาะ
ครับ
อ่าตัวดีจักเดือนละครับตัวนี้สามสี่เดือนเลยไป
ครับประมาณครับ
ประมาณสามสี่เดือนละครับบัดนี้แม่ผสมกับ วาย แซด สองหนึ่งห้าโรเบิร์ตนะครับพี่น้อง อ่า ผสมวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนนะครับกำหนดคลอดกับวันที่แปดเดือนมีนาหกหกนะครับเด้อ เอาแม่ลูกแรกแล้วก็ลูกที่สองผสมไว้แล้วนะครับ บดดีแดงเข้มดีคู่นี้เท่าไรครับนายหนูครับ
ห้าสิบเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องเอานี่แหละ อ่ะ นี่จะให้เบิ้งนะครับเนาะบ่มีตำหนิคือกันนะครับคู่นี้
บ่มีครับ
ไม่มีตำหนินะครับสูงเท่าไรครับแม่เพิ่น
สามสิบบวกคือกันนะครับ
สามสิบบวกนะครับเด้อเอาลูกกระเทียบเอาพี่น้องครับแม่สูงร้อยสามสิบกว่านะครับเนาะนี่ ถ่ายนะครับเบื้องถ่ายยางไปพร้อมโอ้นึกว่าพี่กับน้องพี่น้องครับยังสาวๆอยู่เลยนะครับเนาะ อ่าหางดำๆนะครับพี่น้อง อ่ะไปลอยมีลูกตอนไหนบุญพี่น้อง
ทักไปหาเหลี่ยมจังไดบุ
เอานี่ครับพี่น้องครับอยากจะได้คู่นี้นะครับเด้อ เลือกกระชมเอาเลยนะครับเนาะ สูงร้อยสามสิบกว่านี่สีแดงดีนะครับเด้อ ต่อไปครับผม
คู่ที่สามครับแม่ลูกคู่ที่สาม
อ่ะแม่ลูกยังมีให้เบิ้งอีกคู่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ
คู่ปิดท้ายรายการครับ
ปิดท้ายรายการนะครับพี่น้องครับ เอา อ่า นี่ลูกไอ้งามๆสุดโตครับพี่น้องราคากับว่าสูงนะครับเด้ออยู่ที่ หาหมื่นกว่ามีแต่งาม
อันนี้ก็นี่คือ
อันนี้เป็นลูกของแดงใบเล่นะครับพี่น้องครับลูกของแดงใบเล่เกิด วันที่แปดมกราคมหกห้า บัดดี้แม่ผสม เอส เค ห้าเก้าสี่นะครับพี่น้องครับ เอส เค ห้าเก้าสี่ ผสมวันที่ ยี่สิบสองอ่าเดือนพฤษภาหกห้ากำหนดคลอดกับวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาหกหกเอา อ่า ลูกแดงใบเล่นะครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวเมียคือกันนะครับเนาะไล่เบิ้งเอาได้จักเดือนแหละพี่น้องครับอ่านให้เบิ้งแล้วนะครับเนาะ นี่แหละแดงๆแม่กะสิร้อยสามสิบห้าบวกได้บ่ตัวนี้
แม่นครับประมาณครับ
เออนี่นะครับเด้อคู่นี่ เอาแม่กับผสมให้แล้วคือกันลูกที่ไหนครับในท้อง
ลูกลูกที่ สองนี่ครับอยู่นี่ที่สามต่อไปนี่ครับ
ลูกสองลูกสามนะครับเด้อผสมไว้คู่นี้เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบสามครับ
ห้าหมื่นสามเนี่ยพี่น้องแม่ลูกตัวเมียช่วงนี้ห้าหมื่นต้นๆเลยนะครับพี่น้อง <laughs> อยากได้เมาเลยของงัวของ นายนุฟาร์มนะครับพี่น้องครับนี่ อ่ะนี่แหละหูครับพี่น้องครับขอบดำๆนี่เนาะลูกแดงดีคือกันนะครับ เอา ได้แม่ลูกตัวเมียไปเลี้ยงครับพี่น้องครับห้าหมื่นสามต่อรองเอาส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม เอาพอเดินมานี่นี่ให้เบิ้งทายยางไปพร้อมเด้อครับเด้อ นมบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับเหลือว่างี้นี่เนาะ อ่ะ นี่นะครับเนาะ อยากได้ตัวใดจากคอกของนายนุมาเอาได้เลยนะครับพี่น้อง
ไปพูดลูกย่างอ้อมแม่พูด
เออนี่สีออกแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ้งทวนเบิ้งสีอีกที่หนึ่งนะครับเด้อ นี่สีเป็นทั้งสีเด้อครับพี่น้องอ่า เดี๋ยวจะทวนให้ดูนะครับเนาะสำหรับผู้ที่ท่านได้เห็นนะครับเนาะนี่คู่นี้แล้วก็ อ่าคู่เอาคู่นี้ก้อนพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ้งสีตัวนี้เนาะ นี่
แม่เพิ่นก็สีงามอยู่เด้ครับมันออกโบดดี
สีงามนะครับพี่น้องครับนี่ใต้เบิ้งใต้แดดๆให้เบิ้งนะครับเนาะ
ไปละย่างไปพี่ไปโซ่จักหน่อย
นี่สีมันเป็นแบบนี้นะครับเด้อก่อนที่จะปิดคลิปเบิ้งหันมันแดดบดไฟเห็นบ่ชัดนะครับเออไล่มาอีกนะเนาะ
เออ โซ่จักหน่อย ไปอีกเลยละ
ดันดักมาอีก นี่นะครับเด้อ
เออหยุดหยุดหยุด
เออนี่สีคักๆตัวนี้ครับพี่น้องครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับก่อนที่ปิดคลิปให้เบิ้งสีอีกทีเพราะว่ามันเอเมื่อกี้เห็นสีบ่ชัดตัวนี้แดงใหม่ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ
ครับตัวนี้แดงใหม่ครับ
อ่ะนี่นะครับเด้อ นี่ ตัวนี้บดครับบดแนบดโหดหัวนมครับพี่น้องนี่แหละสีนี่แหละสีของลูกครับพี่น้องครับ นี่คู่นี้เด็ดเลยนะครับเนาะ นี่นะครับสีเป็นแบบนี้เนาะ มื้อนี้มีซ้ำนี่เหมือนบ่ครับนายนุครับ
ครับผม
อ่ะหมดแล้วเด้อครับพี่น้องครับ กะคลิปนี้ง่วงไม่สุดโตเด้อครับจากคลิปที่แล้วพี่น้องใครอยากจะได้แบบนี้ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมหนาคอกได้ซุมื้อละมีมาใหม่ตลอดนะครับเนาะ
แม่นครับเขาไม่สุดโต ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ